โรงแรมใหม่แต่ทำไมดูเก่าจัง แต่เก่าที่ว่าไม่ใช่ในทางที่ไม่ดีนะครับ แต่รู้สึกได้ถึงความคลาสสิกและความวินเทจของที่นี่ สาย IG ต้องห้ามพลาด ห้องที่นี่ไม่ได้ใหญ่นะครับ แต่พอดีสำหรับการมาเป็นคู่หรือมาคนเดียว งานตกแต่งจะเป็นสไตล์ Mid Century ที่มีโครงสร้างไม้เรียบง่าย ฟอร์มโค้ง องค์ประกอบเรขาคณิตที่เป็นเอกลักษณ์ของสไตล์นี้ และเฟอร์นิเจอร์แนววินเทจผสมผสานกับ pop culture โทนสีสดใส แนวสีเขียวมัสตาร์ด สีส้ม และงานศิลปะบนผนังที่มีลวดลายที่จัดจ้าน ประกอบมาเป็น Mid Century Pop ตามคอนเซปต์ของโรงแรมนี้ครับ ดูโซฟาพี่เขาทั้งลวดลายสีสันวางไว้บนโครงไม้ Mid Century จัดเต็มมากเลยครับ ทั้งองค์ประกอบต่างๆ อย่างเช่นผ้าม่าน artwork prop มีความป๊อปแบบตะโกน แต่พออยู่กับผนังไม้แบบระแนงและสีขาว ก็มีความลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ที่ต้องบอกว่ามีความพยายามมากเลยก็คือกระเบื้องพื้นตามระเบียง ห้องน้ำทางเดิน ดูเป็นงาน craft แบบสุดๆครับ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คงหนีไม่พ้นตัวล็อบบี้ที่เหมือนเราเดินเข้าไปในยุค 60 70 จริง ๆ เลย ใครมาที่ภูเก็ตและอยากจะแวะมาแปะชื่อโรงแรมไว้ให้ในที่top comment นะครับ แล้วมาสำรวจโอกาสในอสังหาภูเก็ตไปด้วยกันกับผมปอครับ